เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการรีวิวผลสายฟ้าตื่น ซึ่งถามว่าผลสายฟ้าตื่นเนี่ยผมไม่ได้เป็นคนใช้นะครับผม ซึ่งผมก็จะเอาคลิปมาให้ดูนะ ซึ่งผมไปเจอมาแล้วก็ให้เขากด skill ให้ดูนะ แต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่า skill มันเป็นยังไงเนาะ แล้ว skill นี้เป็นของกดนี่ skill นี้ปุ่มนี้ก็ไม่รู้เนาะ พอเขากดให้มั่วๆดู โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะผม โอเคทุกคนครับก็ นี่คือคลิปที่ผมไปอัดมาเนาะ อันนี้เนาะเขาน่าจะใช้ skill ดาบนะผม นี่ อันนี้น่าจะเป็น skill T นะผม นี่ เป็นพายุสายฟ้าเนาะ
ฝากตัดไม้มาด้วยนะก็ไม้บ้านเรา แย่มากเลยไม่มีเหี้ยเลย
นี่คือ skill E ผลตื่นนะผม
รอเด้อ ไปหา
เป็นการฉีดแบบนี้เลย เงียบ
ยัง
ไปได้ไกลมากนี่
ไม่หรอก
คือ skill T นะผม
เออ
อันนี้น่าจะ F เนาะที่มันพุ่งไปไกลเมื่อกี้เนาะ
เดี๋ยวก่อนไปหา ไปห้างไปบ้านไปบ้านไปบ้าน
ไอ้มึงน่าจะใช้ท่านี้นะ
ไม่ใช่เรือน้ำเงิน
ใช่
โอ้ยแย่งกันสอง เฮ้ยจิ๊บเฮ้ยจิ๊บ
ลาเวแลนด์อะ
เรือนะ เรือ
E อันนี้น่าจะ E นะผม อันนี้น่าจะ R เมื่อกี้เนาะ เมื่อกี้ที่พุ่งไปน่าจะ R นะผม
ทำไมไม่มีใครเล่นกับ
อันนี้ F นะผม อันนี้ F
เอ้าทำไมไม่มีใครเล่นกับกูไว้
หยุดเศร้าช่วย
มีที่ปั๊มเนี่ย โอเค
มันวิ่งไปทั่วเลยไอ้ ออดไอ้
ใช่
มันมีตรงนี้อีกอันเว้ย
นี่ อันนี้น่าจะ skill T นะผมที่มันเป็นพายุแบบนี้เนาะ
ครับตกน้ำเลย
โอเค ผมอาจจะแบบรีวิวแบบงงๆนะผม
ดูหน่อย
นะครับ ก็
ไอ้
ขอโทษด้วย
เข้าห้าดอกแล้วเข้าไปไม่ติด
เพราะว่ามันผมไม่ใช่คนรีวิวเนาะผมไม่ใช่คนกด skill ถ้าผมเป็นคนกดเองผมก็
เดี๋ยวโดนซองอย่างเงี้ย
เอาอะไรออกไป
รู้นะผม โอเคเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการ awake เลย
ออกยากเลยอ่ะ เออ ฉันลงไปออก
วิธีการ awake เนี่ยขั้นแรกนะผมในการตีบอสเป็ดตรงนี้เนาะ มันจะมี
อยู่ในห้องแค่ห้อง
คือขั้นแรกเนี่ยให้เราไปหาไอ้สมุด awake นะผม ซึ่งสมุด awake เนี่ยจะมี2วิธีในการหา หนึ่งตีบอสเป็ดนะผม บอสเป็ดจะเกิดตรงนี้เนาะ ตีบอสเป็ดแล้วก็มีโอกาส 10% ที่จะ drop นะผม ส่วนอีกวิธีนึงเนี่ยคือรอตาม map เนี่ยจะมีโอกาส 0.5% ในการเกิดเนาะ ซึ่ง 15 นาทีเนาะ
หมดหมู่บ้านเลยอะบ้านไหนมีอันไหนบ้านนะคือโจรอยู่
ใครมานอนตรงนี้เนี่ย
ใช่
นายทำไรนาย
โจรนี่ให้ไปบ้านโยคินอย่าใส่กรอบไปเว้ยให้ใส่หมวกไปเว้ย
เขาผู้หญิงมัน ซึ่งพอเราทำเสร็จแล้ว
มันไม่ยิงตัวเว้ยมันยิงหัว
ซึ่งพอเราได้สมุดเสร็จแล้วนะให้เรากดนะผมมันก็จะเอาเวกเลยแต่สำหรับใครที่อยากกลับมาใช้ผลปกติเนาะให้เรามาข้างหลังตรงนี้เลย ปึ๊บ แล้วมันก็จะมีสมุดอยู่ตรงนี้ซึ่งสมุดเนี่ยจะเป็นสมุดแบบ สมุดเนี่ยให้เรากดเข้าไปนะผมกดอยู่ ซึ่งพอเรากดเนี่ยมันจะถามว่ามึงจะเปลี่ยนกลับไหม ผมถ้าเรากดเปลี่ยนกลับเนี่ยเราต้องใช้เงิน50 ล้านเนาะ ผมฟังจากเขาอีกทีนึงนะ
เออดีละดีละ
อืม โอเค
เหี้ยบ้านเราโจรไรเฟิลชิบหายเลย
ก็จะประมาณนี้นะผม โอเคทุกคนตอนนี้เราเจอ
วางใกล้มาก
คนที่จะเขาช่วยรีวิวผลไฟให้เราละ
ดูแบบ
E โอเค อู้ E
วางไม่ได้ว่ะ ออกเข้าแล้ววาง
อ่า โอ้ เขาเป็นงานเนี่ย ที่อุ้ย โอ้ย โอ้ใครอยู่ใกล้ๆก็โดน ตาย F โอ้นี่ไง F งอ โอ้นี่ไงอ๋อคือเขาเป็นงานให้เขาเป็นงาน โอเคขอบคุณมาก
กาไปตัว
ขอบคุณมาก
ติ๊กติ๊กเหรอ แม่
บินได้ไม่จำกัดโอ้บินได้ไม่จำกัดด้วย
อืม
อยู่วางเลย
ขอบคุณมาก โอเคทุกคน ก็ โกงไหมโกงดิ โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ก็มีอยู่แค่นี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก็รีวิวให้แล้วเนาะไปหาคนนี้มารีวิวให้
เราเจอได้ไหมก็
โอเคไปละสวัสดีครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยรีวิวมากเลยนะครับผมโอเคไปละ